เสือใต้จริงจังแย่งเซ็นเกฮีฟรีซัมเมอร์หน้าสนับสนุนโดย แอท พี เอ เค สองสี่ รุ้นมันลุ้นสนุกครบจบทุกความมัน แอท พี เอ เค สองสี่ สโมสรบาเยิร์นมิวนิกแข่งบุนเดสลีกาเยอรมันออกตัวไม่กักแล้วว่าต้องการประกันหลังมาร์คเคฮีของคริสตัลพาเลซมาร่วมงานแบบฟรีเอเจนต์หลังหมดสัญญา สามสิบ มิถุนายนศกหน้าต่อให้คู่แข่งเพียบ รายงานจาก Sky Sport Deutschland ว่ามาร์ค เอเปิล ซี อี โอ ของกีฬาเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคือแฟนตัวยงของผู้เล่นชาวอังกฤษรายนี้ หมายมั่นปั้นมือดูดมาร่วมงานให้ได้แบบกรณีของโยทันทาเซ็นฟรีพ้นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเวลานี้เอเปิลเลียบเลียบเคียงเคียงไปอย่างตัวแทนของเกฮีบ้างแล้ว แต่ข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นได้เมื่อเปลี่ยนไปปฏิทินตามสิทธิ์ของสโมสรต่างลีกที่อนุญาตทับทามแข่งสัญญาต่ำกว่า หก เดือนได้อันหนึ่งการโยกย้ายตัวก็ขึ้นอยู่กับว่าบาเยิร์นมิวนิกสามารถปล่อยผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างไดโยอูปาเมกาโนหรือคิมมินแจออกไปได้หรือไม่ด้วย เนื่องจากนั้นยังมีปัจจัยเรื่องคู่แข่งแย่งลายเซ็นไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด บาร์เซโลนาและค่ายอื่นๆ เซนเตอร์แบ็กวัยเบญจเพสเวลานี้คือกัปตันทีมที่เซลเฮิร์สปาร์คคริสตัลพาเลซมีส่วนสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพฐานคอมมูนิตี้ชิลด์ครั้งแรกของสโมสร รวมถึงสถิติไร้พ่ายต่อเนื่อง สิบเก้า นัดทุกรายการกระทั่งมาถูกเอเวอร์ตันดับซ่า หนึ่งต่อสอง ผู้ประเกียรติเช่นไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ